สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัย ได้มาทำกุญแจรีโมทในรถ Ford Ranger นะครับ ปี 2018-2019 นะครับ ลูกค้าเหลือดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มนะครับ เราจัดเป็นของแท้ศูนย์ให้เลยนะครับ หลังจากที่เรา ลงทะเบียน immobilizer และรีโมทเสร็จเรียบร้อยเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ อันนี้รีโมทของลูกค้านะครับ ดอกเดิม unlock ล็อก สังเกตดูที่สถานะนะครับ unlock ไฟดับนะครับ ล็อกไฟติดนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์นะครับ 100%เหมือนเดิมนะครับ ไฟไม่โชว์ นะครับ ดอกเดิมของลูกค้า อันนี้เป็นดอกใหม่นะครับ ที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ทดสอบระบบนะครับ unlock ไฟดับ ล็อกไฟติดนะครับ รีโมทสมบูรณ์ 100%ทดสอบระบบสตาร์ทครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ทั้งสองแบบ 100%นะครับ Ford Ranger นะครับ ปี 2018-2019 หรือทุกรุ่นทุกปีนะครับ ท่านใดสนใจทำเพิ่มนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ